สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Nam is happy นะคะ แล้วก็สวัสดีวันอังคารด้วยนะคะ ก็เราอัปโหลดทุกๆวันอังคารเนาะ ก็สำหรับหัวข้อที่จะมาคุยให้ฟังในวันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นรีวิวผลิตภัณฑ์ หก อย่างนะคะสำหรับผิวมันสิวขึ้นง่ายแล้วก็แพ้ง่ายค่ะ ก็ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่สิวขึ้นง่ายมากนะคะ ก็ตอนนี้ก็อายุ สามสิบ กว่าแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีปัญหาสิวตลอดนะคะ ตั้งแต่ม.ต้นเป็นต้นมานะคะ ก็เข้าออกร้านคลินิกหมอสิวแทบจะเรียกว่าทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆด้วยนะคะ ก็คือนอกเหนือจากปัญหาสิวแล้วเนี่ยเราก็ยังเป็นเซ็บเดิร์มอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เวลาที่เจออะไรแบบว่าผิดแผกแบกไปอย่างเช่นอากาศร้อนไปหรือว่าฝุ่นเยอะไปเนี่ยก็คือผื่นจะขึ้นง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ยังเป็นคนที่ผิวมันมากๆอีกนะคะ ก็ไม่เคยมีอะไรดีเลยผิวเรานะคะ ก็วันนี้ก็เลยจะมาแชร์นะคะ ผลิตภัณฑ์ หก อย่างนะคะ ที่เราใช้เวลาที่ผิวหน้าเราแย่มากๆนะคะ แล้วก็ต้องการการดูแลพิเศษนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ ตัวแรกก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือเป็น Bioderma นะคะ sensibio เอช ทู โอ นะคะ เป็นที่เช็ดเครื่องสำอางแบบน้ำนะคะ ตัวนี้เนี่ยรุ่นของเขามีหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ แต่ว่ารุ่นที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือคิดว่าเป็นตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นสีชมพูเนาะ ก็ตัวนี้เนี่ยมารู้จักกันได้ยังไงนะคะ คือเมื่อประมาณสักสามปีที่แล้วนะคะ เอ่อ ไปทำเลสิกใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคุณหมอเขาบอกว่าห้ามล้างหน้าเลยนะคะ เป็นระยะเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์สักอย่างนี่แหละจำไม่ได้แล้ว แล้วคือตอนนั้นแบบตกใจมากนะคะ ว่าล้างหน้าไม่ได้ฉันจะทำยังไงดีเลยนะคะ แล้วคุณหมอเขาก็เลยบอกว่าให้ลองไปซื้อตัวนี้มาลองใช้ดูนะคะ เมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยที่เช็ดเครื่องสำอางแบบน้ำเนี่ยแทบจะเรียกว่ามีอันนี้ยี่ห้อเดียวนะคะ ตอนนี้ผ่านมานานมากๆแล้วมีเขาเรียกว่าแทบจะทุกยี่ห้อมีออกเครื่องที่เช็ดเครื่องสำอางแบบน้ำมานะคะ แต่จากประสบการณ์เนี่ยลองมาเยอะมากยังไม่เคยเห็นตัวไหนที่ดีเท่านี้เลยนะคะ สาเหตุที่ตัวนี้ดีมากๆเลยเนี่ยก็คือว่าอันดับแรกแล้วเนี่ยมันเป็นที่เช็ดเครื่องสำอางแบบน้ำที่อ่อนโยนมากนะคะ เปรียบเสมือนแบบเอาน้ำเปล่ามาเช็ดบนผิวเลยอะค่ะ คือมันไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ เวลาเช็ดเนี่ยไม่รู้สึกถึงความเหนอะหนะบนผิวนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกมันไปหรือว่าแห้งไป หรือว่าคือไม่รู้สึกอะไรเลย รู้สึกเหมือนแบบเหมือนเอาน้ำเปล่าเช็ดหน้าแบบรู้สึกสดชื่นมากๆนะคะ แล้วข้อดีอีกอันหนึ่งของมันเนี่ยคือว่ามันเป็นที่เช็ดที่สะอาดมากนะคะ บางยี่ห้อมันต้องเช็ดหลายแผ่นมากกว่าจะสะอาดเนาะ แต่ว่ายี่ห้อเนี้ยเช็ดสองแผ่นสองรอบก็สะอาดแล้วนะคะ แบบว่า คือรอบที่สองเนี่ยคือแทบจะแบบว่าไม่มีสีแป้งอะไรติดอยู่บนผิวเลยนะคะ ข้อเสียของตัวนี้นะคะก็มีเหมือนกันนะคะ คือ แอบแพงนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆตัวที่ออกมาในท้องตลาดตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างแพงกว่าตัวอื่นหลายเท่าเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นขวดใหญ่ ห้าร้อย มิลเนี่ยคือจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ มันจะมีช่วงโปรประมาณ สอง ขวด หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ แต่มันก็แพงกว่าอันอื่นเยอะมาก บางอันตอนนี้แบบราคาแค่ประมาณ สามร้อย เท่านั้นเองนะคะ ก็ดังนั้นเนี่ยก็เลยแอบไปใช้อันอื่นบ้างบางทีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่แบบผิวเราแย่มากๆเนี่ยคือจะต้องกลับมาที่ตัวนี้นะคะ เพราะเป็นตัวที่อ่อนโยนที่สุดเท่าที่เคยใช้มานะคะ อ๋อมีทริคนิดนึงด้วยนะคะ คือเวลาใช้เนี่ยถึงแม้ว่ามันเป็นที่เช็ดเครื่องสำอางแบบนั้น แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องล้างหน้าซ้ำนะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่เราใช้อ่ะก็คือเราจะเอาสำลีชุบหน้าน้ำเปล่านะคะ แล้วก็เช็ดทั่วหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายๆแบบเรานะคะ ถ้าเกิดบางครั้งเช็ดอันนี้ไว้ แล้วก็แบบทิ้งไว้แบบนานๆหลายๆชั่วโมงแบบไม่ล้างหน้าซ้ำเนี่ยบางทีมันก็อาจจะแบบมีความเหนียวเหนียวเหนอะเหนอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าเท่าที่ใช้มาคือตัวนี้แบบที่สุดแล้วนะคะ อันดับต่อไปนะคะก็คือจะเป็นที่ล้างหน้านะคะ ที่ล้างหน้าก็คือตัวที่แนะนำสำหรับผิวแพ้ง่ายๆเนี่ยหรือว่าช่วงที่เราผิวแบบเบิร์นมากๆเนี่ยก็คือจะเป็น Physiogel นะคะเอ่อ dermo cleanser นะคะ for dry and sensitive skin นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยรู้จักกันมาได้ยังไงนะคะ คือว่าเอ่อมีช่วงหนึ่งเราไปหาหมอสิวบ่อยมากนะคะ แล้วก็เอ่อพอหน้าเริ่มดีขึ้นเนี่ยก็แบบเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะไปหาแล้วนะคะ แล้วก็เลยถามหมอว่าเออเนี่ยถ้าเกิดแบบอยากใช้เอ่อที่ล้างหน้าแบบที่หาซื้อได้ทั่วไปแบบไม่อยากซื้อใช้ของหมอแล้วอะไรเงี้ยเพราะมันหมดเร็วเนี่ยเออคิดว่าใช้ยี่ห้อไหนดีนะคะ หมอเขาก็เลยแนะนำมาสองยี่ห้อคือมียี่ห้อนี้นะคะกับตัว Cetaphil จากประสบการณ์ที่เอ่อลองใช้มาเนี่ยเอ่อชอบตัวนี้มากกว่านะคะ สาเหตุที่ชอบตัวนี้เนี่ยคือเป็นเพราะว่าเอ่อมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะให้ความรู้สึกที่ดีมากๆเวลาล้างหน้าค่ะคือมันอ่อนโยนมากๆคือเวลาปั๊มออกมาแล้วเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเนื้อกึ่งเจลกึ่งโลชั่นนะคะ แล้วเวลาที่ล้างหน้าแล้วเนี่ยมันก็คือเหมือนกับเอาครีมอะไรสักอย่างอะเหมือนมันนวดๆที่หน้าแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ ซึ่งข้อดีอันนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับ Cetaphil เนี่ยคือว่ามันทิ้งความเหนอะหนะไว้ที่ผิวน้อยมากๆนะคะ Cetaphil จะรู้สึกเหนอะกว่า แล้วก็อันนี้เนี่ยพอหลังจากที่ล้างออกไปจากหน้าแล้วเนี่ยน่าจะแบบนุ่มมากๆเลยนะคะ ก็เลยแบบแอบชอบตัวนี้ แล้วก็ข้อดีของอันนี้อันหนึ่งเนี่ยคือว่ามันค่อนข้างจะปลอบประโยนผิวมากๆนะคะ โดยเฉพาะผิวที่แบบเหมือนกับผ่านการใช้ยาสิวมาเยอะๆ แล้วแบบเหมือนแบบหน้ามัน burn หน้ามันแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทุกครั้งที่ใช้ตัวเนี้ยมันจะแบบรู้สึกว่าผิวแบบแข็งแรงขึ้นมากๆนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ <laughs> ชอบมากๆเลยสำหรับช่วงที่ผิวแย่ๆนะคะ ข้อเสียมีไหมนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ คือว่าสังเกตว่าขวดมันใหญ่มากใช่ไหม ทำไมถึงใช้ครีมล้างหน้าขวดใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็คือเป็นเพราะว่าแต่ละครั้งที่ใช้ค่ะต้องใช้ปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่ามันไม่มีฟอง ดังนั้นเนี่ยก็คือการที่แบบจะทาให้ได้ทั่วหน้าเนี่ยคือต้องกดแบบเป็นปั๊มอะ <laughs> เอ่อ ดังนั้นเนี่ยก็คือค่อนข้างหมดเร็ว แต่ว่าแพงมากไหมก็ไม่มากนะคะ ขวดใหญ่ประมาณห้าร้อยบาท ถ้าขวดเล็กก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทาครีมทาสิวนะคะ ก็จากประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เข้าออกร้านคลินิกทำสิวมาเยอะแยะมากมายมหาศาลนะคะ ก็ค้นพบว่าแทบจะเรียกว่าทุกที่เลยนะคะ ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ให้ยาคล้ายๆกันนะคะ คือว่าเป็นยาทาแบบป้องกันสิวทาทั่วหน้านะคะ เพื่อเอ่อเขาเรียกว่าขับสิวอุดตันเนาะ แล้วก็ยาแต้มสิวที่อักเสบมาแล้วนะคะ เอ่อดังนั้นเนี่ยจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยคือคิดว่าใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่รู้สึกว่าราคาไม่แพงหาซื้อง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยอันที่ใช้เนี่ยคือจะเป็นของธนพรคลินิกนะคะ เป็นตัวแต้มสิวนะคะ แล้วก็ตัวทาทั่วหน้าเนาะ แต่ว่าจำเป็นไหมที่ต้องซื้อของธนพรคลินิกไม่จำเป็นเลยนะคะ สาเหตุที่เราซื้อเนี่ยเป็นเพราะว่ามันอยู่ใกล้นะคะ แล้วเขาให้หลอดใหญ่ในราคาค่อนข้างประหยัดนะคะ เราก็เลยไปซื้อมา แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเอ่อไม่สะดวกที่จะไปซื้อตามคลินิกหมอสิวเนี่ยเอ่อที่เคยใช้มาเนี่ยก็คือถ้าตัวตัวทาทั่วหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นตัว Benzac นะคะที่ดีมากๆ แล้วก็ตัวทาแต้มสิวอักเสบนะคะ ก็คือจะเป็น Clinda Gel นะคะ ซึ่งรู้สึกว่า Clinda Gel อะดีกว่า Clinda Lotion มากๆ สิวจะแห้งเร็วกว่านะคะ ก็สองตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์สิวที่ยังคงใช้ต่อมาเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะช่วงไหนสิวไม่ขึ้นนะคะ ก็คือเป็นเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นตัวที่แบบช่วยป้องกันให้สิวเราไม่ขึ้นในอนาคตอะไรประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะที่ทายาทาสิวแล้วเนี่ยตัวต่อไปที่ใช้นะคะคือจะเป็นตัว มอยส์เจอไรเซอร์ นะคะสำหรับช่วงที่ผิวเราแย่มากๆเนี่ยเอ่อ มอยส์เจอไรเซอร์ ที่เราใช้เนี่ยคือจะเป็น Physiogel นะคะเอ่อตัว เอ ไอ cream นะคะ ตัวนี้เนี่ยสาเหตุที่ได้มาเนี่ยคือเป็นเพราะว่าเราเป็นเซ็บเดิร์มใช่ไหมคะเราก็ไปโรงพยาบาลรู้สึกตอนนั้นคือ บี เอ็น เอช มั้งแล้วคุณหมอเนี่ยเขาก็คือจ่ายตัวนี้มาใช่ไหมคะแล้วก็ถามคุณหมอว่าเออตัวนี้เนี่ยเออใช้ได้นานขนาดไหนอะไรเงี้ยคุณหมอเขาบอกว่าเออใช้ไปได้เรื่อยๆเลยค่ะใช้ไปตลอดชีวิตเลยก็ได้เออแบบคือแบบเหมือนมันเป็นอะไรที่อ่อนโยนมากแบบคนตั้งท้องก็ใช้ได้อะไรประมาณนั้นนะคะก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยทุกครั้งที่หน้าแย่มากๆผื่นแพ้นะคะหรือว่าเป็นเซ็บเดิร์มหรือว่าคิดว่าช่วงนี้แบบไปแพ้อะไรมาแล้วไม่รู้ว่าทำยังไงดีเนี่ยก็จะกลับมาตายรังที่ตัวนี้ทุกครั้งนะคะตัวนี้เนี่ยคือเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เออเหมือนแบบไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะคือช่วยให้แบบให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ให้ผิวแข็งแรงขึ้นจากภายในนะคะเฉยๆนะคะซึ่งจากการที่อ่านจากอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยคือมีคนใช้ตัวนี้ในการรักษาผิวติดสเตียรอยด์เยอะมากนะคะเราไม่เคยเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าเออสำหรับเซ็บเดิร์มนะคะหรือว่าสำหรับมอยเจอไรเซอร์ที่ใช้ทั่วไปเนี่ยคือตัวนี้แบบโอเคมากๆนะคะในการที่จะแบบเหมือนปลอบประโลมผิวของเรานะคะข้อเสียมีไหมนะคะมีก็คือไม่เหมาะกับการใช้ตอนเช้านะคะเพราะว่าไม่งั้นมันจะค่อนข้างมันนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยคือว่าตอนที่ใช้ตอนกลางคืนเนี่ยให้ใช้ด้วยขนาดเท่ากับ เม็ดถั่วลิสงนะคะ อย่าใช้เยอะมากนะคะ ไม่งั้นมันจะมันมาก แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นผื่นคันหรือว่าเป็นเซ็บเดิร์มเนี่ยก็บีบออกมาเยอะๆแล้วก็โปะเข้าไปเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่อุดตันแล้วก็ไม่ทำให้สิวขึ้นด้วยนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะคือจะเป็นตัวครีมกันแดดนะคะครีมกันแดดที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยคือจะเป็นตัวนี้นะคะคือเป็น allie นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ ตัว Mineral Moist นะคะ ก่อนอื่นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ไม่มีหมอคนไหนบอกให้ใช้ตัวนี้นะคะ ส่วนใหญ่ที่เขาบอกให้ใช้กันเนี่ยก็คือจะเป็นตัว Spectraban นะคะ เอส ซี หรือ เอ ซี อะไรสักอย่างจำไม่ได้นะคะ คือเป็นตัวครีมกันแดด Spectraban ที่เป็นรุ่นเนื้อเซรั่มนะคะ ซึ่ง จริงๆตัวนั้นนะมันก็ค่อนข้างดีมากนะคะ ถ้าเทียบกับครีมกันแดดสำหรับผิวแพ้ง่ายตัวอื่นเนี่ยตัวนั้นค่อนข้างมันน้อยที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างซึมเร็วที่สุดแล้วเนื้อมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเนื้อกึ่งเจลกึ่งแบบเอ่อเนื้อซิลิโคนนิดนึงแต่มันไม่ใช่ซิลิโคนเนาะมันก็คือเหมือนเหมือนกึ่งเจลกึ่งซิลิโคนนิดนึงเวลาทาเนี่ยก็คือค่อนข้างซึมเร็วนะคะ แต่ว่ามันก็จะยังมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบมีเคลือบๆอยู่บนผิวนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอเราใช้แล้วเนี่ยคือมันทำให้เราหน้ามันมาก แล้วมันก็แบบครีมกันแดดมันต้องใช้ตอนเช้าด้วยใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าเราแบบทนไม่ได้ที่แบบน่าจะต้องมันขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดแบบไม่ย่ำแย่จริงๆนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ครีมกันแดดตัวนั้นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดตัวช่วงไหนแบบหน้าย่ำแย่มากๆคงต้องไปซื้อมาใช้นะคะเอ่อตอนนี้ก็เลยใช้ตัวนี้แทนนะคะ ซึ่งก็แบบไม่แพ้เหมือนกันนะคะ มันเป็นเนื้อแบบคล้ายๆเนื้อเอ่อโลชั่นกึ่งเจลนะคะ ซึ่งตามความรู้สึกแล้วเนี่ยมันเป็นเนื้อที่แพ้ยากกว่าเนื้อแบบพวกเอ่อเนื้อนมนะคะ เนื้อน้ำนมนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคอันนี้ใช้ได้ แต่ว่าก็ขอบอกไว้ก่อนว่าก็แล้วแต่คนเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็แบบ แอบใช้เองนะคะ ก็วันนี้ครบแล้วนะคะ หก ผลิตภัณฑ์นะคะที่เราใช้สำหรับช่วงที่เราสิวขึ้นมากๆนะคะ แพ้อะไรมานะคะ หรือว่าช่วงที่ผิวแพ้ง่ายแบบสุดๆนะคะ ก็ไม่ใช่เราไม่ได้ใช้พวกนี้ทุกครั้งตลอดทุกๆวันนะคะ ก็คือเราจะใช้ในช่วงที่แบบว่าเอ่อผิวเราแบบต้องการการดูแลเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าก็ทั้งหมดทั้งมวลที่เอามาให้ดูในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ใช้มาแบบโอ้โหหลายปีมากๆแล้ว คือถ้าเกิดอะไรเราก็จะกลับไปตายรังตรงนี้ตลอดนะคะ ก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่วันอังคารหน้า <laughs> บ๊ายบายค่ะ